เย้เย้เย้ฝนตกแล้วสินะใกล้ใกล้ฤดูทำข้าวของเราแล้วสินะ พวกเราเตรียมตัวทำไร่กันดีกว่า เย้
อัญเชิญเทพทั้งแปดทิศร่วมในรมิตสรรสร้างแผ่นดินทองแห่งท้องทุ่ง
แม่โพศพแม่โพสี แม่ นางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้าง มาเซ็นมาไหว ให้ ออกรวง งอกงาม ให้ ได้ หกละโม ก็ ละเกวียนเธอ
หมดเวลาพักสนุกของพวกเธอแล้ว ฉันรู้นะว่าพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่ ชาวบ้านกะเหรี่ยง รู้ตัวหรือเปล่า ว่าพวกเธอทำลายทรัพย ยากรธรรมชาติ บุกรุกเขตป่าอุทยาน ฉันไม่อยากเสียเวลากับพวกเธอมากหรอกนะ ฉันให้เวลาพวกเธอแค่สามวัน ฉันหวังว่าพวกเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูด แล้วเมื่อฉันมาถึงที่นี่อีกครั้ง ฉันคงจะไม่เห็นพวกเธอที่นี่
ใครกันนะที่พูดแบบนี้ เราก็ไม่ได้ไปทำลายป่าอุทยานของเขาสักหน่อย เราก็ทำมาหากินที่นี่มาตั้งนานแล้วใช่ไหมพวกเรา ใช่ ใช่เราก็มาทำงานมาตั้งนานแล้ว
ใครกันนะที่พูดแบบนี้
ใครกันนะที่พูดแบบนี้
พูดแล้ว
ป้าพวกเราไปพักกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
เฮ้ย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 แบบหายไปไหนกันหมดอะคือชาวบ้านหายไปไหนกันหมดนะ ทำไมยังไม่มาจัดสถานที่อีกอะ หายไปไหนอะ เฮ้ย มานั่งทำอะไรตรงนี้
อย่าง อย่างเนี้ย
เอ้ย ชื่ออะไรนะ กูลืม ปุยนนท์
ไม่ใช่
มันนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็ชาวบ้านนะสินึกว่าปีนี้จะไม่กัดจัดงานเข้าหอกันอะเลยไม่มีใครออกมาทำอะไรเลยเนี่ย คิดว่าไม่จัดกัน
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไม
ก็มีใครไม่รู้นะสิมาขับไล่พวกเราออกจากพื้นที่ป่าอุทยานของพวกเราที่พวกเราอยู่มาตั้งนานแล้ว อืมเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันดีเนี่ย จะทำยังไงกันดี
เราสู้สิ
ฮะ
เราให้เราสู้เราสู้ไหม
สู้ สู้สู้ สู้ มาพวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนดีกว่าปะ
เฮ้ยเราเราใครก็ไม่รู้อยู่อยู่อยู่หน้าหมู่บ้านอ่ะใครใครใครก็ไม่รู้อยู่หน้าหมู่บ้านอยากจะบอกว่าพกปืนมาด้วยแหละ
ฮะฮะ ฮะ
พกปืนมาด้วยเหรอพกปืนมาด้วยเหรอ พกปืนมาด้วยเหรอแม่มาเรียนพกปืนมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเราไปดูกันดีกว่าไปไป
ฉันบอกพวกเธอแล้วใช่ไหมว่าภายในสามวัน ให้พวกเธอย้ายออกจากที่นี่ พวกเธอนี่มันหัวดื้อจริงๆนะ พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง วันนี้แหละ ฉันจะผลักไล่พวกเธอออกจากป่าเขตอุทยานเดี๋ยวนี้
แล้วเราไปทำอะไรผิดอ่ะเราก็อยู่อาศัยที่นี่ของเรามาตั้งนานนมแล้วอ่ะป่าอุทยานเราก็ไม่ได้ไปทำร้ายบุกรุกเขาสักหน่อยใช่ไหมพวก่เรา
ใช่ ใช
ใช่
เราอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วใช่ไหม
ฉันทำตามหน้าที่ นี่เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันเป็นจนท เห็นไหมเนี่ย จนทเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อ๋อเหรอ
ก็เราทำไร่หมุนเวียนของพวกเราไม่ได้ทำไร่เลื่อนลอยแบบที่พวกคุณบอกสักหน่อยเราทำไร่หมุนเวียนปลูกพืชปลูกผักปลูกนี่ปลูกนั่นปลูกนู่นปลูกนี่ นั่นแหละเราปลูกอืม
นี่บ้านพวกเราของพวกเราอ่ะอยู่ที่เนี่ยมันนานนมแล้วนะ จริงเหรอ
ไหนล่ะหลักฐานหลักฐานที่บอกว่านันนมเธอ
หลักฐานมีแน่นอน
คอยดูคอยดูมีแน่นอน
ไม่มีหรอกชนชาติพันธุ์มีที่ไหน
โอ้โหไม่มีได้ไงจะบ้าหรือไงหืมดูถูกแล้วเราเนี่ย
อยู่ในป่าจะมีได้ยังไง ออกไป ไหนหลักฐานไหน
นี่ไงหลักฐาน
นี่ไงหลักฐานมติครมสามสิงหาแพ้
ทำไมเขาฆ่ามันก็ได้คราวนี้รอดตัวไปก่อนเถอะ
ไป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  มาทีนี้พวกเรางานพวกเราก็เริ่มต่อกันได้แล้วนะ เออเราจะแยกย้ายพวกเธอไปสั่งงานกันทำอืมหน้าตาอย่างเธอทำงานอะไรดีวะ เออคือหน้าตาแบบนี้ก็อ่าโอเคเราเอาเธอ กับฉันหาไปผักส่วนเธอกับจ้าหา ขนมะพร้าวไป ส่วนเธอก็ไปทำอะไรก็แล้วแต่ไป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 แยกย้ายไปทำ
โหใบผักใบใหญ่ๆ โอ้นั่นใครวะ เห็นปะ เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน พี่คนนั้นนะช่วยยืนขึ้นได้ไหมคะ
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
ก็พี่เขาเหยียบหัวใจเรา
มามามาฉันมั่งฉันมั่งฉันมั่ง ฉันมั่ง เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนไหนดีนะ หาไม่เจอเลยอะ คนคนคนเสื้อแดงอะน่ะ คนเสื้อแดงอะ ขยับหน่อยได้ไหมคะซ้ายหน่อย ได้ไหมคะ
ขยับทำไมอะ
ฮะ
ขยับทำไมอะ
ก็หัวใจเราจะได้ตรงกันอีหยา
แย่นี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 ่ฉันก็มีฉันก็มีพี่คะพี่เสื้อน้ำตาลอะที่กดไลค์กดไลค์อะช่วยลุกขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
อุ้ยจริงเหรออุ้ยลืมตัวลืมตัวพี่คะไหนๆพี่ก็ยืนแล้วก็ยืนเลยค่ะ
เออเออ เหวอ ว้า
พี่ช่วยยกขาขึ้นได้ไหมคะ
ยมันมุกแตกอ่ะ
ข้างไหนก็ได้ค่ะ โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ก็พี่เขาเหยียบหัวใจฉันอยู่
โอ้